จัดเต็มไฟกระพริบหมู่ใหญ่ครับพี่น้องเห็ดเผิงแดงข้าม ดอกงามเลยดอกบักพอดีเลยครับพี่น้องขาบกกวงครับรุ่นนี้ เน้นๆเต็มๆ นี่ นี่
บ่มีคน
มีเฮากับคนด้วยกัน พี่ครับ นั่น พุ่นน่ะว้าย ว้าย ว้าย
ให้เบิ่งก่อน
ให้เบิ่งก่อนครับให้เบิ่งก่อนครับมาเด้อครับไทยสตึก
อีพอจาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อเห็ดผึ่งตับเต่าดง นี่ จอดออกอยู่ข้างรถครับผู้ใดตีดากข่อย นี่ เดี๋ยวดมก่อน ตับเต่าไข่ตับเต่าปลาถามเลย โอ้ยเห็ดตับเต่า โอ้ยเห็ดตับเต่าจอดอยู่ข้างรถออกคุณ เผาเหี่ยวก็มี นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่กำลัง ตุ่มๆงามๆกำลังบ่ตุ่มดอก บานหน่อย สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพามาป่าบ้านจะรัดอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเด้อค่ะมาหาเห็ดได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายเนาะค่ะเนาะเห็ดผึ่งนานาชนิด กะจังต้นคลิปนั่นแหละจอดรถเลยกะเห็นเห็ดผึ่งตับเต่าเลยจังซี่แต่ก็ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องว่าเห็ดอิหยังสิออกแน่สิหลายปานใดสิหมานปานใดไปลุย
ไปสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสุขุสุขคนไปบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมลุยกันเลยครับ ครับ
แล้วก็ขาวดงโอ้ยของเพื่อ
ดอกแรกแหกหมานครับ บ่เป็นหยังบูได้อยู่
เลย
เห็ดละโงกขาวดงครับพี่น้อง อ้าว
อยู่ผู้เดียว
แหกหมานแล้วครับ
มาเนี่ยก็แหกมาเดียว ไม่ปวกไฟ หูเลยเขาจังสีขาบ่ยาวเอาเลยตรงนั้น ใส่มีด
เกิดอยู่น้ำโพ่น โพ่นแกนมาขนาดเลย ดินเหนียว
วู้วู้
ละโงกเหลือง
โอ้แน่ไข่แน่ถากก็กิน ไปบ่
บ่เอาดอกนะ มีไข่ดาว
พูดใกล้ๆพวกเหลืองๆ
ไป นำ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 
โอ้ ไม่เชื่อเบิดแล้ว
ได้บ่
ละลาย
โอ้ย ปล่อยเพิ่นซะ
เป็นเหลืองๆใกล้ๆ
เห็ดผึ้งแดง มาแล้วครับดอกแรกพี่น้อง นี่ แหละครับสิ่งที่ตามหา
เห็นเหรอ แดงค่ะมานี่ เราทันไง กำลังแสบขาบ่ทันกวาง
ประมาณนี้แหละพอดีแล้ว
ทั้งในเพิ่นว่าเอิ้นว่าเห็ดผึ่งขากวางแต่นี่บ่ทันกวาง
แม่นครับ
เห็ดผึ่งขาเน่าเพิ่น
ส่วนมากถ้าดอกใหญ่แล้วขาเพิ่นสิเน่าครับ เห็ดตุปุเลยพี่น้องบ่ขมเด้อพี่น้องนี่
อีตันค่ะพี่น้อง
เห็ดเผิงอีตันครับนี่แหละ
ของแสบ
สิ่งที่ต้องการที่จะกินอีกรอบ
บ่ทันได้กินอีหลีอีหลอเลย
แต่หาบ่ได้
นี่พอแล้ว
ได้กินอยู่เทื่อเดียว
นี่สาวน้องพอเด้นี่สาวน้องเอิญมาเก็บ
นะ
น้ำตาดี้
โอ ยเพิ่นเป็นแขกที่นั่น
เบาหลาน นี่แสบเด้ออีตัน
พี่ล้านนี่ สายตาหาเห็ดนี่สุดยอดครับพี่น้อง
ดังอีกต่างหาก
อีหลี นี่เพิ่นเอิ้นว่าเซียนเห็ดอีหลีพี่น้อง
นั่นอยู่ทางดาแก้ว
คือวิธีการหานี่อาจสิบอกกันบ่ได้
นี่ให้ล่ะนี่
ต้องเรียนรู้ประสบการณ์โดยตนเอง
มันบ่แถบสิบ่เบิ่งบ่ออกเลยว่าเป็นเห็ดนี่ นี่
นี่คือเห็ดเผิงอีตันครับ
แซ่บ ผัดกะเพราแซ่บ
กรุบกรุบหนึบหนึบ ไม่ขมไม่เหม็นฉิว
จุดจากกันยุงไง
เอา มาฝาก กำจนแหละ
เขาเดียวก็ดับ จำเห็นบ่ รุ่นกำลังแสบๆเลย โอ้ย คิดว่าแต่สิบ่ได้เก็บแหม
นี่แม่นพี่น้อง
ปีนี้
ลักษณะขาเห็ดเพิ่นสิสั่นสิเตี้ย ดอกงุ่ม เอาผมเหยียบเห็ดติ
อีตันนี่แหละ
นะ
โอ้สิบ่หัวเป็นเห็ด ต้องเอาเด้อค่ะ
เอาครับ
เพราะว่ามื้ออื่นเราจะไปงานเห็ดปวก
สาธุ
สิไปพัดกินเอง
แม่น นี่ครับ
น่ะ เห็ดเลยน่ะเจ้าบ่ายบางหนึ่ง
มากนั่นอีหลีนะ
โอ้ย
อุ้ย
บ่ายเห็ดจนบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ด
เห็ดเผิงอีตันหรือเห็ดเผิงขาตำ
เผิงขาตำ ห่วย บ่เห็น
อุ้ยหลาย อุ้ย มาเก็บเป็นหมู่เนี่ยเฮ้ย มาเก็บเป็นหมู่เนี่ย ย่าน อยากให้สาวเจอได้บายเห็ดครับพี่น้อง ผมบ่ได้บายบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเบาหวานเพิ่นสิขึ้นนั่นเพิ่นบ่ได้บายเห็ด บ่ได้เบาพื้นนี่นี่
ใส่
เหยียบเห็ด กิ้งกือเด้อ
เดี๋ยวสิ อ่านว่าขอนใหม่ ก็เลยแนมยาก
มันหาเห็ดอันนี้นี่ใจฮ้อนบ่ได้ครับ
ได้แดงข้ามก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง
ว้าย
อันใดที่กินได้ดีเบิดแต่ว่าอีตันนี่
อันนี้ ยังคักที่นี่
สุดยอด
อันนี้ผมว่าคักก็แดงข้ามพุ่นตัวนี้
คันคนบ่ฮู้หม่องไปบ่ได้เด้นี่อันนี้
ไปบ่ได้
โอ้
แม่นฮู้หันแม่นฮู้หันสังเกตบ่ดีก็บ่ได้ บ่เห็น
ว่าเลยอีหลีว่าดีอีหลี ว่าละไปใส่ ขอบคุณเด้อที่พามาหมาน
เออ ต้องกล้าเว้าเนาะ
ก็บอกอีหลีตัว ตาบ่ทันเปิดบ่เห็นสีดำๆ นี่เพราะเพิ่นพาเห็นนี่เห็นไปเรื่อยเลยบัดนี้ เห็นตรงนี้มีอยู่
ก็เรียนรู้ป่าใหม่ไปเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้ก็ป่าเคยมาแหละแต่ส่วนนี้บ่เคยมา
โซนใหม่ไปเรื่อยๆ ลักษณะพื้นที่ป่าครับ
กะมองจังสีแป้นอยู่แป้นเป็นหม่องๆ
แม่น
มองแป้นมอง
เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้งเป็นอุ้มของเพิ่น งามครับพี่น้องดอกนี้ เห็ดผึ้งแดงคราม
เห็ดผึ้งเขาโด่งยังหน่อยอยู่ นี่เก็บหา อู้
ผู้ใดคือหายแท้
คนบ้านน้องนกเขียน
คนบ้านน้องนกเขียน เอาบ่แม่นนกเขียนติ
อุ้ยแต่เสียดายผู้ใดยางเขียน
คน
คือจังเสา
พี่เอานี่ก่อนนี่ก่อน เตะดินเพิ่นเตะดิน
บอขาโอ้หัวหลอน แต่เสียดาย กำลังเกิด
กำลังออกครับพี่น้อง ก็บ่อยากเคลียร์เด้ เคลียร์มากคือดอกเพิ่นอาจสิแห้ง นี่เด้
อุ้ยข่อยปิดไว้
นะ
โอ้ย
โอ้ยขอโทษหลายๆครับ
น่าจะไปเปิดหูเห็นอยู่
ตั้งใจ
คือเศร้า
เมื่อยเด้ผมเรียนว่าหั่น
โว้ย
แต่ว่ามันพาเก็บเห็ดอีหยังเนี่ย
หนี
นะ
เออ มีสองตาจังซี่ว่า
บทสิเห็นก็เห็นเลยเด้ บทบ่เห็นก็บ่เห็นอีหลี
มามามา พอแล้วเห็ดผึ้งแดงข้าม พูดถ้าพูด
นะ
เอาไปเลย
เอาเลยครับเพราะว่า เห็นบ่ค่อยชัดปานใด เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่หม้องแปลน
นี่ตู้เอาตู้แยกก่อน พอแล้ว เห็ดผึ้งแดงครามขายังบ่ทันเน่าขาบ่ทันกรวง
ดอกเพิ่นยังตูมอยู่
เสียบเสียบเด้อค่ะบ่ได้ขม พี่ กระตาล้มลุก ขาลายเลือด กำลังเห็นดอกหนึ่ง เดี๋ยวตามหากำลังออกเลยนี่ แซ่บกำลังอ่อนๆเลยเห็ด โต่งฝนโอ้ย
เห็ดตรงฝนครับ
อ่อนๆเลย เก่งแสบค่ะเลย
รสชาติส่วนตัวผมได้คล้ายๆเห็ดนางฟ้านางร่มแต่เพิ่นสิหนึบกว่า
แม่น นี่จังสีจีแกงจีกันอู้
เพิ่นสิหนึบกว่า
แซ่บ เป็นหมู่แล้วค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งขาลายเลือดเดี๋ยวเอาแม่พูก่อน โอ้ย พี่ ลูกพี่ลูก
ปีนี้บ่ค่อยได้ครับ
มา ไปด้วยกำลังออกใหม่ เต็มเลย
เต็มเลย
ก็ยังว่าอยู่
เต็มเลยพะนะ
เต็มเลย โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย มันไหนวะเนี่ย
โอ้ยน้อยหลายก็บ่ต้องบ่เอาดอก
โอ้ยแต่ซ้ำเห็ดผึ้งข้าง นี่ก็เห็ดปลูกไก่หน่อยมาติล่ะ
ใจ
นี่เด้เต็มเลยนี่เป็นปืนดู เห็นบ่อ่าน
โอ้ ไผ่
นี่เห็ดนี่
เนาะ
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นยังบัดนี้
เห็นแล้วโอ้ยคนตาบ่ดีตาหน่อย
ยังเองอันตัวหน่อย อุ้ยจะเป็นเศร้า เอาให้ย่างใส่กัน
ไก่บ่ได้ มีพิษ ใส่
พี่มาพี่ มันเป็นมาเรื่อยๆ กำลังเกิด
ถ้า เนี่ยครับถ้าน้อยหลายก็บ่เอาดอกพี่น้อง
นี่พอได้อยู่นี่
อ๋อนี่ยำถือแขวยำถืออยู่ พออยู่แม่
อันนี้ก่อน <laughs> อาย
เนี่ย
คือเศร้าคักแท้
มันแดด
นี่บอกเวลานี่ก็ทานเห็ด
บ่ยากเดี๋ยวมื้ออื่นมานำเอาใหม่
เว้ยว่าจะเป็นงานเห็ดปวกเหรอวะ
ปาดออกเต็มโพนอีหลีอ่ะ
บอกแล้วบ่เชื่อก็เจ้าของบ่ทันเห็นหู
ปื๊ด
ห่วยพวกหลงปืดปาติ
บ่เปลี่ยนใหม่แล้วปืดปาดบ่เอาแล้วปืดปาดมันเชยแล้ว คนบ่เล่นแล้วดิ
หอนยามบ่ได้เขาก็เอามาเล่นคือเก่า
ฮอดยามได้อีก
โอ้หลายแน่มา แน่แล้วมีแฮงแล้ว มีแฮงแล้ว ให้มัน
โอ้ยแดด เข้าผิดมุมบ่เฮา
บ่ผิด จังสี่เอง
เดี๋ยวเอาไปทีละอุ้มทีละอุ้มพี่น้อง บ่ซั้นสิโดดไปโดดมาสิหลงหม้องเห็ด
มันสิเหยียบ
แม่นสิถึงสิเหยียบ
ดอกน้อย
ไป นี่
เบิ่งเถอะ ขอบคุณค่ะเหยียบตีน
นะ
อวบอิ่มเลย
สิฟ้าวไปไส เพิ่นบ่ให้หาฟ้าวเดะเห็ดอันนี้มันหายากหรือมันแนมยาก ใจเย็นๆเฮานั่ง กินน้ำลมชมวิว
อันนั้นตะเลาะตะเลาะอยู่ นี่นะ แดงข้าม ข้ามแม่ โอ้ เบิ่ง ตาหักเนาะ บ้าน อุ้ย ตาหักดีจัง
มันเป็นคนนี่ก็สิ เล็กน้อย หนักเป็นร้อยพุ่นแล้วว่างั้น ก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายเด้อครับพี่น้อง ยากแน่อยู่เด้ ย่างจน ขาเนี่ยขาลอยพุ่นเด้ เอาเลย อุ้ย
ลืม ไม่อายถ่ายภาพไปทีละลึกเดี๋ยวตรงนี้มีไหม มึงที่ล่ะยังสีแม่ นี่เด้อ มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จื้อหมองไว้เด้อ
ถึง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 
เหยียบ เหยียบ
สีเนี่ยเนี่ย
แนมยากยาก
เดี๋ยวย่านเหยียบไหม อะไรมาจากนี้ก็
นะ ระวัง
อุ้ยหน่วยเอียงกว่านี่ก็
หน่วยหมากกอ
บัก มากล้วยมากล้วย
นะ
มากล้วยปลาโอ้บ่แม่น บักอีกขั้นโคกปวดโคกโอ้ยขั้นโคก
ผู้ใดล่ะ
ฮะ ผู้ เอานี่ก่อนจะสนะ
เฮ็ดจั่งใดกินจั่งสิแท้จั่งสิแซ่บ เห็ดชนิดนี้
ผัดกระแสคือกันบ่แม่นแต่แกงได้เฮ็ดผึ่ง โอ้มือเพิ่นก็เก็บคือกัน
ว่าสิอยู่ซื่อๆเฮ็ดหยังเนาะเฮาบ่ไปทั่ว แขนข้างหนึงว่างก็หาแนวเฮ็ดไปมีประโยชน์แหล้วเนาะ อันนั้นเอาบ่ได้ใจเศร้า
กระจอนขม เอิ้นหาหมู่
ยังว่า
หมู่ก็มีดเลยมีด
หมู่ก็มิด จัดเต็มไฟกระพริบหมู่ใหญ่ครับพี่น้องเห็ดเผิงแดงข้าม ดอกงามเลยดอกบักพอดีเลยครับพี่น้องขาบกกวงครับรุ่นนี้ เน้นๆเต็มๆ นี่ นี่
บ่มีคน
มีเฮากับคนคือกัน พี่ครับ นั่น พุ่นน่ะ ว้าย ว้าย ว้าย
ให้เบิ่งก่อน
ให้เบิ่งก่อนครับ ให้เบิ่งก่อนครับ มาเด้อครับ ไทยสตึก
ลำบัดนี้
หมอลำเตย ป๊าดโธ่
ขาพอดีเลย ขาบ่ทันกรวง
โอ้ย ใหม่ ภาษาใบใหม่ครับ ภาพออกมาบ่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ปุ่นถ้าปุ่นถ้าก่อนเจ้าติด
มา มา มา
ผึ้งแดง เบิ่งขาแน่น เป็นตาหวานดีสัง
ถ่าผมก่อน
ผู้ใดเสยปลายข้าง
ผมนี่แหละ
งามๆ เลย
เสียงปาดไปดังเชือกเชือก
เดี๋ยวนี่
ลบไหม
เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ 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 ไอ้เก็บ
เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ เก็บนำกัน เก็บนำกัน
เอาได้หลายๆ แม่น ก็มือ
โอ้ย คือฮอดเอื้อยเด้
กำลังคิดว่าเก็บ
พี่ปิ๊ก
ดิ
เรามามื้อนั้นเราบ่ได้
ดอกใหม่นะ
เดี๋ยววนหาเบิ่งนี่ก่อนครับพี่น้อง
อุ้ย บักบกนี่อีก บักกอก จะได้ดอกหน่อยติดมานำ
พ่อ เห็ดมือนี่นี่มันเป็นดอกบานตึงๆหรือว่าบานงุ่มๆนี่สองกระตาบ่พ่อใส่ครับ
โอ้ขาดุงอยู่ แม่
เห็ดผึ้งขานกยุง
เพื่อนเพื่อนเลย โอ้ย ปาด ยังงามอยู่เลย
สองดอก เน้นๆ
เต้นบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่า คนน้อยแล้วก็บ่แม่นบ้านอันนี้แถวบ้านอุ้ย
ตะกี้เต้นอยู่
ตะกี้เต้นอยู่คนหลาย หลายเต้นก็อุ่นใจ ยางอวยหารถแล้วค่ะพี่น้องอู้ยพอไปจุ่ม
โอ้ยหารถแล้วปวก
ปวกหายหาย
หายแล้วเนาะ
โอ้ยอย่างตัวนี้
อุ้ยเอากล่องลงไก่บ่ได้เลยยันเพิ่นกัดเล่นกล่องแตก
โอ้ ดี มือเจ้าปวกครบได
บ่ย่าน
จุ่มงามดีเนาะ
งามครับ
เป็นเด่นคราม ขาตัน
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มก้มยากแล้วล่ะพี่น้องก้มลงภาพอาจสิสั่นจักหน่อย
ติดขี้โพน
แอวแข็ง
ตุ๊กตาล้มลุก
อุ้ยแม่นอีหยังนะอุ้ย
ลิปสติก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 
ลิปสติก
โอ้ยเด้งจริงคือ
มา เป็นเห็ดที่มีเสน่ห์ครับเป็นเห็ดที่มีจินตนาการสูง ประมาณนั้นมึงเอาที่ละพี่น้องจินตนาการสูงบ่
โอ้ยเห็ดที่คนกินหมากเลย
บ่ได้คือ มึงเนี่ยเปียงลิปสติก
ทุ่งนาห้อง
เอาอีกแล้วครับพี่น้องลิปสติกครับ
ลิปสติกหัวหยอง แม่นบ่
ใส่
รัก
แม่นบ่
รักเห็นแดงๆบ่แม่นใบไม้
มา
อีกหมู่หนึ่ง
กาดอ้วยแล้วล่ะครับพี่น้อง
อวยอวยอยู่
กาดหลงซอยจักหน่อย
ปาด
งาม
เบิ่งจิล่ะขาตันๆเลย โอ้ยนี่
เปิด
ถึงเด้งค่ะ โอ้ยขี้เกียจขี้เกียจมาอีกแล้ว
ขาตันๆซ้ำ
อ๋อกระต่าย
แล้วงูขาว ดง ใหญ่
ออกเพื่อ ว่างอยู่
เอ้ย
เก็บไปเรื่อยๆสร้าง
แม่นครับขาอวยไปน้ำทางนี่แหละ
เก็บตับเต่าบัดนี้
ตับเต่าครับ
อย่างก้อนสิเผาก้อนสิแจกนี่พอ อันนี้ตับเต่า กินคือ ตับเต่าอันนี้เลยตับเต่าปลาท่ามอันนี้
แม่น ดอกตึงพอดีครับอุ้ยยังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหมดวิ่ง
อุ้ยตกใจเบิดโอ้ยมาทุกคนเลย
อุ้ยดอกหน่อยก็มี โอ้ย
เอา
จะเป็นบสมคุณเนาะ
น่ะ
พี่
มาเจ้าของถือเจ้าของห่างเนาะ ตับเต่าครับ
ดอกงาม อุ้ยหมดลิ้นกัดเอาดาก
ออกลักษณะงอครับ ข้างโค้ง
มา เบิ่งใกล้ๆหอดรถแล้ว
สรุปยอดครับพี่น้อง
โอ้มีแต่ดอกตุ้มๆประทับใจเลยค่ะพี่น้องมันสุดๆอยู่เด้อเพราะว่าเห็ดมีแต่ดอกตุ้มเนาะ
ตูมแล้วบ่แล้วขาตันพร้อม
ข้างล่าง แม่นข้างล่างกับเป็นเห็ดผึ่งอีตานเห็ดผึ่งตับเต่าหน่อยตับเต่าดงเนาะค่ะเนาะ
ขาไล่
บาดสั่นกลางแล้วก็ขาลายเลือดสั่นเทิงก็เทิงแดงเทิงแดงข้ามน้ำมีแต่ดอกตันๆนี่ดอกบานดอกอันนี้เฮาก็หมาน
สุดๆ
สุดๆอยู่กะว่าสิ อันนี้แล้วมันก็สิคำเนาะลงคลิปก็สิคำลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นแม่น ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ